อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับทุกคนผมจะมาเปิดกาชา SSR นะครับ เป็นตัวละครตัวใหม่นะครับของสายทหารนะฮะ นั่นก็คือน้องนิโคลนะครับ สาวน้อยบาร์เทนเดอร์นะครับ เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องนิโคลนะครับ น้องสาวน้อยบาร์เทนเดอร์นะครับ อันสุดน่ารักของเรานะครับ เนี่ยเป็นสายทหารนะฮะ คอร์ส3นะครับ skill ของน้องเนี่ยโดดเด่นนะครับก็คือสามารถผลักนะครับศัตรูที่อยู่แนวหน้านะครับไปได้นะครับ แล้วก็น้องน่ารักมากๆเลยนะครับผม
좋아하는 책이요?
นี่ดูสิสวยมากเลยนะฮะ
좀 두꺼운 편을 선호한달까요? <laughs> 등장인물도 좀 많 긴 한 데
จะมาชง Cocktail ให้พวกเราได้ดื่มกันนะครับ
솔로 몬 정 도면 그래도 유명하지 않으려 나?
น่ารัก เอาละครับ วันนี้เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ มีใบฟ้าทั้งหมด 182 ใบด้วยกันนะครับ ก็ขอน้องนิโคมาไวๆหน่อยแล้วกันนะ ฮะแม่เฉินเจีย awake ยังช้ำใจไม่หายเลยนะครับ คราวก่อนเกมโมรี่ก็โดนการันตีไปนะครับ เอาละไม่รอช้าแล้วครับ น้องนิโคจ๊ะ ขอชง Cocktail เข้มๆให้พี่ CEO Nuetae คนนี้ดื่มหน่อยนะ มาหา CEO หน่อยครับผม 10 โลแรกครับทุกคน ยังไม่มีกล่องฮะ โอ้โห ม่วงเลยครับ โอ้ย ได้ลอร่าเบียทริสนะ โอเคอยู่นะฮะ แม่เอาละครับ ต่อไปครับ โลที่ 20 ครับ น้องนิโคครับ ขอ Cocktail หวานๆนะครับ มาอยู่กับ CEO นะ มาชง Cocktail ให้ CEO ดื่มหน่อยนะครับผม ฟ้าบไปครับ โลที่ 20 โอ้โห ไม่มีกล่องเลยครับ โอ้โห น้องนิโคครับ 20 โลครับ เงียบกริบเลยครับ โอ้โห แย่แล้ว โลที่ 30 แล้วนะ น้องนิโคครับ ต้องมาแล้วนะครับ อยากดื่ม Cocktail ของหนูจังเลยครับ ฟ้าบ โอ้โหยังเงียบ ยังไงกันสิ โอ้โห กาเบี้ยวจุน เยอะไปไหมบางที จ้องตาน้องนิโคหน่อยฮะ นี่น้องเกมโมลี่ก็มาแล้วนะ เหลือเราแล้วนะนิโคนะ ฟ้าบไปครับ140รอบนี้แหละ น้องนิโคต้องมาแน่นอนครับจุดนี้ ตัวแรกไลโคลิสนะครับ
주방 실 례하게 마녀 시간의 바람을 타 고 지금 막 도착!
อิงกฤษ เอาละมีลางสังหรณ์นะครับว่าต้องใช่แน่ๆน้องนิโคครับผม
조 신 히로세 아키예요. 설 마 저처럼 전도 유망한 소녀를 현장 바텐더 구마이 피고
มาไหมนี่ไงล่ะน้องนิโคมาแล้ว
바텐더 니콜입니다. 뭘로 주문하시겠어요?
ชง Cocktail ให้ CEO ดื่มนะครับ น่ารักจังเลย เย้ได้แล้วได้แล้ว ว้าว โอ้โหรอบนี้ ขอบคุณมากครับผม มาค่อนข้างไวนิดนึงเยี่ยมเลยครับ
조진 이라고 합니다. 딱히 장기 같은 건 없지 만 잘 부 탁드 려요.
คราวที่แล้วการันตีเกมโมลี่ไปนะโอ้โหรอบนี้
안녕.
ก็
하트베리의 메인 댄서
ทางเกมก็ปราณีเรานิดนึงนะฮะ
옴이야. 그렇게 기대 만빵의 표정으로 안 녕.
มีแถมหรือเปล่านะ โอ้ไม่มีแถมเลยนะฮะไม่เป็นไรครับ ได้น้องนิโคมาแล้ว40 โลนะครับผม โอ้โหสวยงามมากนะครับ เรียบร้อยเลยครับเยี่ยมเลย นะครับก็เดี๋ยวไว้จะรีวิวน้องนิโคให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วกันนะ บอกเลยว่าสายทหารนะครับห้ามพลาดเด็ดขาด นะครับสำหรับน้องนิโคนะทั้งสวยทั้งเก่งนะครับ ผลักศัตรูด้านหน้าเนี่ยเยี่ยมมากเลยนะ โอเคครับงั้นสำหรับคลิปวันนี้ครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่เข้ามาร่วมลุ้นด้วยกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย